ภายในงานของที่ออเรกอนนะครับได้รับความเมตตาจากพระมหาสมบัติอินทปัญโยท่านประธานสงฆ์ครับนำผู้มีบุญสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมตามเสียงน้ำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นผู้มีบุญร่วมกันจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย หลังจากนั้นร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับกล่าวคำอาราธนาศีลห้า กล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน โดยมีกัลยาณมิตรผาดีกัลยาณมิตรสมศรีจันทบัวศรีเป็นประธานนำกล่าวครับพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรหนูพรเรเยสเป็นประธาน พร้อมกันนี้ผู้มีบุญนะครับได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับคือพระอาจารย์พระมหาสมบัติอินทปัญโยครับได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี จากนั้นนะครับก็ได้กล่าวสมโภชนียกถานะครับยกใจของผู้มีบุญนะครับให้สูงยิ่งขึ้นเกิดความร่าเริงบันเทิงใจในการประกอบบุญญกริยาขณะท่านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระอุทิศบุญกุศลไปยังหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยครั้งนี้ครับก็ถือได้ว่าเป็นการประกอบบุญญกริยาในวันอาทิตย์ที่เติมบุญให้ชีวิตมีความสุข ก่อนที่ผู้มีบุญนะครับจะได้ประกอบบุญญกริยาจากทานามัย ได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ให้ความเคารพในทานนะครับขณะที่ประกอบบุญญกริยา อานิสงส์ผลบุญนี้ครับไม่ว่ามีลูกหลานบริวารว่านเครือมากเพียงใดก็จะอยู่ในโอวาทของเรา อนุโมทนาบุญนะครับนี่คือภาพกิจกรรมงานบุญของที่วัดพระธรรมกายออเรกอนสหรัฐอเมริกาครับ